ปริญญา ทางท่านผอ. ทางสื่อสาร ทางเสี่ยบอย พี่อุ เพิ่นว่าเฮาสิเอาหยังมานอ สิใกล้วันเกิด เพิ่นเลยให้เลขาเพิ่นนะครับ เลขาเพิ่นคือหมอนุ้ยนะครับ นายแพทย์ปริญญาว่าเลขาจัดการ ก็เลยยกหูหาพี่เข็ม ตอนนั้นรถเฮายังคันได้เรียบร้อยแม่นบ่ครับ จ้างข้ามปีนะครับ เอาปรบมือขอบคุณท่านนายแพทย์ปริญญานะครับ สงกรานต์นะครับ ไม่แน่นะครับ พี่เข็ม สงกรานต์เพิ่นว่าหามื้อใส่เลยนะครับ เอา ขอบคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบ เอาฝากร้าน เมื่อกี้เค้กนะครับ ร้านอะไรนะ ท่านเภสัชแขก ร้านเราชื่ออินดี้ไอนะครับ อยู่ที่แถว บขส. กาฬสินธุ์นะครับ คนขายก็สวย สามีก็หล่อ ลูกค้าก็ใจดี ใจดี ผู้ใดไปซื้อ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ครับ แล้วก็อีกหนึ่งนะครับ อาชีพของทางน้องชายนะครับ ฮอดดี้ แล้วก็ป๋อมแปมนะครับ ปลายนาหมูกระทะ พี่น้องกมลาไสยเฮา บ่ไกลครับ อยู่นามน ผมว่าเปิดได้ห้ามื้อเนี่ย ผมว่าผมไปอยู่สี่มื้อนะครับ บ่ไกล บ่ไกล อยู่นามน บรรยากาศแคมปิ้งนะครับ ฝากไปด้วย ท่านนายแพทย์บอกว่าเมื่อวานนี้ซื้อของเตรียมงานก็เลยบ่ได้ไปนะครับ เดี๋ยวท่านนายแพทย์พี่เหลิม แล้วก็ทางพี่บอย ฝากท่านเภสัชแขกด้วยนะครับ